ทอดเมื่อกี้เป็นไงบ้างวินอ่ะให้หนึ่งคนให้หนึ่งคอมเมนต์
ชอบครับคือผมเป็นคนชอบทานอยู่แล้วครับพอไปแบบเห็นของอร่อยอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเรา
อ่า
enjoy อยู่แล้วครับ
อ่า
แล้วชอบพ่อครัวไหมคะ
อาหารผ่านเมื่อกี้กับมาการองอันไหนง่ายกว่ากัน
อะไรนะฮะ
ทำขนมทำอาหารบนเวทีกับมาการองอันไหนง่ายกว่ากัน
บนเวทีง่ายกว่า
เออ
อืม
เออ
เพราะมากะลองผมมีความซับซ้อนมาก
อ่า
เออหลายขั้นตอนใช่ไหม
ครับหลายขั้นตอนครับ
จริงๆเราเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วเหรอวิน
ใช่ครับชอบทำครับ
อืม
ตอนที่สมัยที่แบบมีช่วงอยู่ว่างๆที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็แบบเปิด YouTube แล้วก็ทำตาม
เออ
แล้วได้ไหมสำเร็จไหมเมนูที่ตาม YouTube เนี่ย
ได้บ้างไม่ได้บ้างเนสอร่อยมาก
อืม
ใครใครเป็นคนการันตีอ่ะใครชิมใครชิม
ใครชมฮะนี้
ชิมเอง
ชิมเองชมเองเลยคอมเมนต์เอง
ชิมชมเองชมเอง
แล้วคนอื่นได้ชิมบ้างหรือยังคะ
เออ
ยังเลยฮะกินอยู่คนเดียวรู้สึกว่าอร่อยเราก็เลยแบบภูมิใจกับเมนูนี้มาก
เอาเหรอแล้วเราเคยทำให้คนอื่นกินบ้างไหม
อ่ะแล้วเราทำอร่อยเราไม่คิดจะแบ่งให้เพื่อนทานบ้างเหรอให้คนอื่นลอง
เออ
เพราะว่าผมจำสูตรไม่ได้แล้ว
ชิม
เอา
อ๋ออร่อย
ทำได้
อร่อยไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำจำสูตร
รอบเดียว
จำสูตรไม่ได้
ไม่ได้
ครั้งเดียวใช่ไหมเราทำครั้งเดียว
ทำได้ครั้งเดียว
ครั้งเดียวอร่อยได้ครั้งเดียวพอแล้วครับ
เออ แล้วก็มีเคยมีเมนูอื่นที่ทำแบบให้คนที่บ้านทานอะไรบางอย่างบ้างไหมวิน
ก็จะเป็นเอ่อไข่ดาวไข่เจียวอะไรประมาณนี้
เออเออไม่ง่ายๆเออเออ
แล้วของอร่อยแล้วกินคู่กับอะไรคะพี่วิน
โค้กไม่มีน้ำตาลแน่นอนครับผม
เออ
ยิ่งอร่อยกว่าเดิมครับ
อ่ะฝากงานวันนี้
เอาฝากเลยค่ะ
ฝากงานวันนี้นะครับ
หน่อย
กิจกรรม
ได้ครับฝากด้วยนะครับผม
ที่กลางสยามเลย
SiamisCooking นะครับผมตั้งแต่วันนี้นะครับวันศุกร์นี้ครับจนถึงวันอาทิตย์เลยนะครับ ก็มีมากกว่า
ค่ะ
ห้าสิบ ร้านมาให้เชิญแบบว่าชวนชิมกันได้เลยนะครับ อร่อยทุกร้านเลยครับ
จ้าอ่ะมา
โอเค เอาเรื่องงานซีรีส์ก่อนนะครับ
เอามาที่เรื่องของเรานะฮะ
ครับ
ที่นิตยสาร Forbes ยกให้เราเป็นแบบว่าดาวรุ่งเอเชียคนไทยคนแรกของโลก
ครับ โอ้ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยครับ รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆ
คำถามว่า
เพราะว่าเป็นหนังสือนิตยสารนิตยสาร Forbes เนี่ยคือเป็นนิตยสารที่เราติดตามมานานแล้วก็เป็นแบบ
อืม
trend magazine ระดับโลกครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจมากที่มีชื่อในนั้นครับ
เออตอนที่เห็นว่ามีชื่อเราเข้าไปนี่คือยังไงฮะตกใจไหมว่าเอ้ยเข้ามาได้ไงแล้วเป็นคนไทยคนแรกอะไรเงี้ย
ตกใจอย่างที่เล่าตอนแรกคือแบบรู้สึกว่า ของปลอมหรือเปล่า แต่ว่าพอเข้าไปเช็คก็คือเป็นของจริงๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจมากครับ
เออ
ก็เหมือนเป็นอีก เขาเรียกว่าอะไรกำลังใจหนึ่งครับให้เราพัฒนาตัวเองต่อไปแล้วก็ตั้งใจทำงานต่อไปครับ
อืม เป็นผู้นำด้านแฟชั่นด้วยนะ
อืม
โอ้ครับผมก็ขอบคุณมากๆครับ เราก็เพิ่งมาค้นพบเหมือนกันว่าเราชื่นชอบแฟชั่นมากๆ ตอนที่แบบว่าเราได้ทำงานในวงการ
อืม
แล้วก็ได้
เออ
ทดลองหลายๆลุคครับ
อืม
อย่าง taste ของวินเวลาเราวินออกงานอะไรเงี้ยเรามีส่วนในการช่วยเรื่องเสื้อผงเสื้อผ้าหรือลุคต่างๆเองด้วยไม่รู้เราออกงานต่างประเทศหรืออะไร
จริงๆทุกงานเลย
เออ
ได้แม้กระทั่งอีเวนต์อะไรทุกอย่างคือเราแบบช่วยดูกันตั้งแต่แรกช่วยกันปรึกษากับสไตลิสต์ครับ
เออ สไตลิสต์ได้ทำงานไหมฮะ
ทำงานครับทำงานทำงานอยู่ครับ
อ๋อโอเค <laughs> แต่เราเป็นคนแบบคิดไอเดีย
สไตล์สไตล์ไหนที่อืม
ร่วมกันคิดครับช่วยกันครับเขาก็จะรู้สไตล์ผมอยู่แล้วว่าผมชอบประมาณไหนไม่ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มาแชร์กันแล้วก็
เออ เออ
รวมกันออกมา
สไตล์ไหนที่วินแบบรู้สึกว่ามั่นใจที่สุดแล้วถ้าเธอได้ใส่เข้าไป
สไตล์ไหนล่ะครับ ก็จริง ๆ คือผมจะชอบแบบ oversize หน่อยเป็นชุดแบบ oversize อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็กางเกงแบบว่าพอดีทรงเนี่ยครับก็จะเป็นสไตล์ที่ผมชอบ
อ๋อ
ที่จริงอย่างแฟชั่นนี่มันช่วยแรงส่งเสริมแรงบันดาลใจด้านไหนให้กับเราบ้างอ่ะวิน
จริงๆหลายด้านเลยนะ เพราะว่าจริงๆ คือเราทำงานในวงการเนี่ยเรามีโอกาสได้ลองใส่ชุดหลายแบบมาก คือบางอย่างบางชุดเนี่ยที่เราคิดว่าแบบเราไม่สามารถใส่ได้ หรือว่าเราแบบจินตนาการตัวเองไม่ออกว่าใส่ออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย เราก็ได้ทดลองแล้วเราก็แบบเฮ้ยเราก็ใส่แบบนี้ได้เนี่ยอะไรเงี้ยเหมือนการเป็นการแบบเปิดโลกให้เราเหมือนกัน
อย่างตอนนี้สนุกกับแฟชั่นมากขึ้นทุกวันเลยไหมครับคุณวินครับ
กดดันไหมพี่อืม
ใช่สนุกมากเพราะว่าจริงๆ คือผมทำแบรนด์ของตัวเองด้วยครับ
อ่า
เออ
ผมแล้วเราก็มีโอกาสที่ได้สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของแบรนด์เราอะครับผมแล้วก็เราไปเจออะไรมาหรือว่าเราได้ลองใส่อะไรมาที่มันเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดูดีเราก็เลยเอามาทดลองใส่กับแบรนด์เราด้วย
อืม อย่างเขาอยาก
กลายเป็นการกดดันไหมพี่วินเวลาแบบว่าจะไปไหนมาไหนแมงคนก็จะคาดหวังแล้วเพราะเราแบบเป็นผู้นำด้านแฟชั่น
แต่ละลุค
ครับก็ก็รู้สึกว่าเราสนุกกับมันมากกว่าคือทุกวันเรา
อืม
enjoy กับการที่แบบเออเราจะหยิบชิ้นนี้มา match กับชิ้นนี้อะไรเงี้ยเรารู้สึก enjoy แล้วก็สนุกกับมันมากกว่า
เมธวินจะไปสุดแฟชั่นได้ถึงขนาดไหนอะจะมีวันหนึ่งแบบว่าเห็นสไตล์แปลกๆหรือแต่งอะไรที่แบบว่าฉีกแนวไหม
อย่างแต่ละคอลเลค
ก็ต้องลองดูครับต้องรอดูไปเพราะว่าเราก็เราก็ทดลองไปเรื่อยๆเหมือนกันเพราะ
เออ
เออ
ว่ามันก็มีสไตล์เทรนด์มันเปลี่ยนตลอดแล้วก็ลองพยายามลองแบบใหม่ๆลองใส่ดูครับ
แต่ละคอลเลคชันใช้เวลา create นานไหมวินกว่าจะได้ออกมาอืม
โหนานมากครับคือแต่ละคอลเลกชันเนี่ยคือเรา plan กันแบบหกเดือนเจ็ดเดือนอะไรอย่างเงี้ยเลยครับว่ามันมันเป็นไทม์ไลน์หมดเลยที่เราวางกันในบริษัทครับ
อืม
อืมอ่ะมาเรื่องละคร
อ่ะซีรีส์ของเธอ
ครับ
กับพี่เต้ยซีรีส์กับพี่เต้ย
เออซีรีส์หน่อยไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซีรีส์คือ
อ๋อซีรีส์
เมื่อกี้คือจริง
อ่า
อ๋อหนังหนังครับอันนั้น
หนังอ่า
หนังหนัง
เป็นเป็นเป็นหนังฟิลิปปินส์ครับที่ไปถ่ายที่ฮ่องกง
อ่า
ใช่ครับก็ถ่ายเสร็จไปแล้วครับก็ปิดกล้องไปเรียบร้อยครับตอนนี้ก็รอดูวันที่จะ เปิดเปิดเขาเรียกว่าอะไรฉาย
ฉายเข้าโรง
ฉายเข้าโรงเหมือนกันครับว่าสรุปแล้วจะเป็นช่องทางไหนบ้างหรือเป็นวันที่เท่าไหร่บ้างก็รออยู่เหมือนกันครับ
อืม ถ่ายทำยากไหมพี่วินอันนี้ไปถ่ายที่ต่างประเทศเลยใช่ไหมลูก
ใช่ครับเป็นเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเหมือนกันที่เราแบบไปถ่ายทำต่างประเทศเลยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ยากมากคือพูดภาษาอังกฤษทั้งเรื่องเลย
เออ เออ
อ๋อ
ก็เป็นเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราท้าทายมากๆเราพยายามแบบเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมอย่างเต็มที่เพื่อแบบจะถ่ายทำเรื่องนี้เพราะเรารู้สึกว่า
อ๋อ เออ เออ
เออเราแบบไม่เคยแบบได้เล่นละครที่เป็นภาษาอังกฤษเลยแล้วพอเราต้องมาใช้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ร้อยเปอร์เซ็นต์อืม
อย่างหนัง
เป็นอะไรที่แบบท้าทาย
อ่า
อืม
ปัญหาก็คือพูดติดติดขัดขัดๆอยู่ด้วยครับเพราะว่ามันตื่นเต้นมากๆแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบบางทีเราไม่มั่นใจเนาะเพราะมันเป็นแบบเรื่องแรกของเราแต่ว่าเราพยายามเต็มที่ให้มันออกมาดีที่สุด
เออ เออ
ด้วยความที่ประกบกับนางเอกต่างชาติครั้งแรกมันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ โหตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากคือคือผมว่าเรื่องที่กังวลมากที่สุดของผมคือเรื่องภาษาเลยครับเพราะว่าแบบเราเล่นเป็นภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็สคริปต์ทุกอย่างบททุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยแต่ว่าฝั่งเขาก็เขาค่อนข้างเก่งด้านภาษาอังกฤษอยู่แล้วอะไร
อืม อืม อืม
อ่า
เงี้ยเราก็เลยรู้สึกเออค่อนข้างกดดันเหมือนกันแล้วก็พยายามที่จะ
อ่า แต่ พี่วินก็ไม่ก็มีปัญหาเรื่องภาษาอยู่แล้วมั้ยเพราะเราก็เรียนอินเตอร์มา
ยังยัง เออ
<laughs> ครับแต่ว่ามันก็มันคือมันตื่นเต้นมัน
อ่า
เออ
มันมันก็ยังกดดันอยู่ครับ
เพราะมันจะไม่เหมือนการทำงานตอนเราอยู่ไทยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อย่างเรื่อง acting อย่างนี้วินมีปัญหาไหมอย่างการรับส่งกันระหว่างเออแต่เขาเป็นนางเอกต่างชาติแล้วเราว่าคนไทย
เออ
ผมว่าด้วยด้วยด้วย skill ของเขาค่อนข้างเก่งมากๆคือผมโชคดีด้วยที่ได้ร่วมทำงานกับเขาเพราะเขาเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วครับผมแล้วพอพอเรื่อง acting เนี่ยเรามีโอกาสได้เวิร์กช็อปด้วยกันด้วยเรามีการเวิร์กช็อปกันหลายรอบมากกว่าที่จะได้ถ่ายทำจริงอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเรื่อง acting ก็โอเคไม่ได้ไม่ได้กดดันเท่าเรื่องภาษา
อ่า
ครับ
อ่ะ
อ่ะกลับมาที่ซีรีส์กับพี่
เรื่องหนึ่ง ที่เปิด
อ่า
เต้ย
เออ enigma
ครับ
เป็นยังไง feedback เป็นไง
สอง
ใช่
บ้างพี่พี่วินหลังจากประกาศออกไป
หลังจากเปิดตัวมาแล้ว
โอ้ก็ดีมากครับดีมากครับแล้วก็ดีใจมากๆที่มีโอกาสได้ทำงานกับพี่เต้ยครับเพราะว่าจริงๆเราก็มีโอกาสได้ร่วมงานมาน่าจะสองครั้งก็คือ
อืม
มีถ่ายนิตยสารรอบนึงแล้วก็มีถ่ายที่เป็นตัวสินค้าสินค้าหนึ่ง
อ่า เออ
ครับผมก็มีโอกาสอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้มาร่วมเล่นซีรีส์ด้วยกันครับผมก็ดีใจมากแล้วก็เหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นสไตล์หนังแบบที่พี่เต้ยก็ยังไม่เคยได้ลองเล่นเหมือนกันที่เขาบอกครับ
เออ อืม ก็กลายเป็นแบบว่าพี่เขากลับมาบ้านหลังเก่าคือวินก็คือคนแรกเลยพระเอกคนแรก
ใช่คุณนะ
ครับ
ประเดิมเลย
เออใช่ประเดิมเลย
ก็เป็นเป็นเกียรติมากครับเป็นเกียรติมากครับก็ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เริ่มขบวนการอะไรมากเท่าไหร่เพราะว่ารอเรื่องบทแล้วก็โครงเรื่องทั้งหมดด้วยว่ามันจะออกมาเป็นยังไงครับก็เดี๋ยวรอดูรอติดตาม
แล้วกระแสเป็นไงบ้างพี่วินหลังจากที่แบบเปิดตัวไปแถลงไป
เราเช็คเป็นไงบ้างครับ
ได้เช็คกระแสบ้างไหม
กระแสดีครับเช็คครับเช็คกระแสดีมากเลยครับก็มีแฟนๆที่ชอบ Enigma ภาคหนึ่งมากๆแล้วก็มารอติดตาม
เออ
Enigma ภาคสองว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนครับแล้วก็มีเห็นบางคนที่แบบยังไม่ได้ดู Enigma หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมาเห็น Enigma สองก็แบบเหมือนกลับไปดู Enigma หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็ feedback
แต่หลายคนก็ยังอินกับนางเอกคนเดิมอยู่ซี
เอออย่าง
ครับ
อืม
ซั่นหนึ่ง
inter fan ยังอินกับนางเอกซีซั่นหนึ่งอยู่เป็นไง
ครับผมก็ด้วยตัวรูปแบบของเรื่องเนี่ยมันมันเป็นการเปลี่ยนเป็นภาคภาคเป็นสถานที่ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็ตัวอาจินเนี่ยก็จะตัวเรื่องราวเนี่ยก็จะคล้อยตามไปกับตัวละครอาจินมากกว่านะครับ
มันมีคอมเมนต์ดราม่าแบบค่อนข้างเยอะอะค่ะวินว่าแบบว่าเออทำไมถึงแบบมาเป็นเต้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนไม่ไม่ค่อยเหมาะกับวินเท่าไหร่
มี
เหมือนคนยัง move on จากแบบ
อ๋อ
เออ move on ไม่ได้
จาก
อ๋อ
ไม่ได้
move on ไม่ได้จากซีซั่นหนึ่ง
ครับ ผมว่ารอรอรอดูตัวโครงเรื่องก่อนแล้วก็บทก่อนเพราะตัวผมเองก็ยังไม่เห็นเหมือนกันครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นรูปแบบซีรีส์ที่
แม่
ค่อนข้างมี
แม่
เฉพาะทางเฉพาะ
ซับหน้าซับ
ซับซับซับแป๊บ
เหมือนกันอะไรเงี้ย
ซับซับหน้าผากให้แป๊บนึง
หนึ่งพี่วิน
ถามเดิม
อ่ะต่อเลย
ครับผมก็นั่นแหละครับอยากให้รอติดตามมากกว่าครับผมว่าดูแล้วโครงเรื่องมันจะเป็นยังไงมันอาจจะเป็นรูปแบบเฉพาะในรูปแบบที่ทุกคนอาจจะไม่คุ้นชินแต่ว่าอยากให้ลองให้ลองเปิดใจแล้วก็ลองดูก่อนว่าจะเป็น
เราพอจะเห็นกระแสผ่านๆบ้างไหมคะที่แบบคนไม่ค่อยที่จะแบบว่า
เออ เออคนไม่ move on คนอยากไม่อยากให้
เออไม่ move on ไม่ยอม move on
คู่กันอะไรเงี้ย
ตัวผมเองไม่เห็นนะครับไม่เห็น
ส่วน
เออ
เลย
มากจะเห็นแต่คอมเมนต์ดีใช่ไหมครับ
ใช่เห็นคอมเมนต์ดีๆเป็นส่วนใหญ่ครับก็สำหรับใครที่รู้สึกว่ายังไม่
เออ
move on ก็ให้รอดูก่อนใจเย็นก่อนแล้วก็ลองเปิดใจดูก่อน
อ่า
ไม่หน่อยใช่ไหมพี่วินเพราะว่ายังไม่ทันได้เริ่ม
เออ
เออได้เริ่ม
ถ่ายทำก็
ก็มาแล้ว
โปรเจกต์
กระแส
ดราม่า
เลย
แบบ
แล้ว
ไม่นอยครับไม่นอยไม่นอยไม่นอยแน่นอนครับ
anti มา เออ
ดูเหมือนเราเข้าใจกับเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับพี่วินค่ะ
เออ รับมือได้แล้ว
ครับก็ ก็อยู่มาสักพักหนึ่งแล้วครับก็ก็รู้สึกว่าเราก็เจอ
เออ
feedback อะไรหลากหลายมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็
เจนวงการละ
อะไรฮะ
เจนวงการละ
เจนวงการแปลว่าอะไร
เอา
เราบอก feel ประมาณ
ก็อยู่มานานอยู่มานาน
เชี่ยวชาญเชี่ยวชาญ
ว่ามีมีมีภูมิคุ้มกันที่
กัน
expert
อ๋อ
แล้ว
ดีแล้ว
เออโหแต่
เออ
ก็
หนุ่มอินเตอร์อีกแล้ว
<laughs> ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นครับผมแต่ว่า
มันอธิบาย
เออ
เราก็เราก็พอที่จะได้รับ feedback ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีอยู่แล้วมาตลอดอะไรเงี้ยครับแล้วก็นำในสิ่งที่ไม่ดีเราสามารถพัฒนาตัวเองได้แล้วก็นำสิ่งนั้นมาพัฒนาตัวเอง
อืม
ได้คุยกับพี่เต้ยเรื่องนี้บ้างไหมคะ
อยาก
ยังเลยครับยังไม่ได้คุยเลยครับ
อืม